ตื่นเต้นมาก ๆ ครับ ยิ่งเป็นได้ตั้งแต่ได้อ่านบทอะไรอย่างนี้ mood and tone ความ artistic ความเป็นความ realistic ด้วยอย่างหนึ่งที่ ใส่จิตวิญญาณของเรามากขึ้นไปกว่าเดิม มีความฝันกับเพ้อฝันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันตรงไหนเอาปากกามาวง
มีความฝันแล้วก็ต้องตั้งใจไปถึงไง ไม่ใช่อยู่ที่มี move on กดดันเล็กน้อยนะ ความกดดันที่แบบตั้งแต่อ่านบทละพี่ผู้กำกับครูตู่อย่างเงี้ยครับ เลือกเรามารับในบทนี้
รู้ไว้ด้วยที่แกคิดว่าก้าวหน้าหนักหนา ของแกก็โตมาจากละครเพ้อฝันทั้งนั้นแหละ
โตมาโดยไม่มีพ่อ หรือว่าความสัมพันธ์กับแม่ที่เหมือนจะสนิทแต่สนิทจริงไหม รู้สึก รู้สึกมันโดนใจบางอย่างกับประเด็นในเรื่องที่พูดคุยหรือว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ ปกติไม่ได้พูดถึงกันในโลกภายนอก เป็นงานที่มีความหมายกับเรา ในช่วงเวลานี้มากๆครับ
พร้อม พร้อมซาว
แต่เขาคืออินทวอร์ด